Now you're going to die.
สวัสดีครับพบกับรายการ Consider Game Caster TV นะฮะ วันนี้เราจะมาสอนวิธีทำกับดักบ้านกันนะฮะ สิ่งที่ต้องมีคือ wooden plank บล็อกอะไรก็ได้แหละ iron door นะฮะ เรียกถูกปะวะ button กับ redstone แล้วก็อะไรเนี่ย sticky piston นะฮะ แล้วก็ redstone repeater แล้วก็ลาวาเอ้ยลาวา เอ้ย นั่น redstone repeater กับลาวานะ แล้วก็ไม่มีที่อะไรอีกแล้ว มาต่อ ขั้นตอนแรกคุณสร้างบ้านขึ้นมา ก็กับดักบ้านนะครับ ก็ต้องมีบ้านธรรมดา โอเคนะฮะ ให้คุณสร้างทำการสร้างบ้านนะครับของผมสร้างเงี้ยพอแล้วฮะ เฮ้ย เดี๋ยวผมขอท็อตอะ แม่งไม่ต้องใช้หรอกท็อต ตกแต่งบ้านหน่อยฮะ แบบบ้านหรูๆอะฮะ ทำเป็นว่าบ้านของตัวเองนะฮะ ก็โอเค ต่อไป ทอชกลางบ้านไปเลย นะฮะ โอเค ใส่บูเลนดองไปครับ โอเค เอาไอ้นี่ไปทิ้งกัน แล้วต้องแต่งบ้านให้สวยๆหน่อยฮะ โอเค มา ทีนี้ก็ได้เวลาแล้วฮะ สร้างบ้านนะ ให้คุณทำการสร้างนี้นะฮะ เป็นกับดักหลอกควายนะฮะ โอเค ขุดตรงนี้เลยครับ ขุดลึกๆครับ ยิ่งลึกยิ่งดีครับ โอเค โอ้ยเหี้ย โอเคฮะ ยิ่งลึกยิ่งดีนะฮะ โอเค ต่อไปก็มา เราจะมาวางsticky piston นะฮะ วางนี่นะ วางมา ต่อไปให้คุณวาง วางบล็อกอะไรก็ได้นะ ณ ที่นี้ผมขอวางบล็อกไม้กัน จากนั้นให้คุณทดสอบดูก่อนนะ ว่ามันได้เปล่า แม่งได้จริงๆด้วย เราจะให้มันอยู่ค้างเลยนะฮะ ก็คือลบไอ้พวกนี้ทิ้งไปก่อน โอเค ปุ่มกดวางไว้ตรงนี้ เพื่อความเนียน ฮะ ลืม ต้องมี redstone torch ด้วยนะฮะ นี่ โอเค ได้แล้ว เดี๋ยวยังไม่เสร็จฮะ ต้องมี เดี๋ยวป้ายชื่อ Peace Button นะฮะ โอเค กับดักหลอกควายนะฮะ ง่ายๆครับ ต่อไปทำให้คุณทำอีกฝั่งหนึ่งนะฮะ ก็ที่มันง่ายๆเลยฮะ ให้เอาวงจรเลสโตนของคุณนะฮะ มาวางไว้ข้างล่างนะฮะ มาถึงยังเนี่ย โอเค ถึงแล้ว วาง redstone repeater ด้วย
สบายมาก ไม่ใช่คุณแผนที่ซื้อมาให้ มักคุณต้องทนหรือ
โอเค แล้วก็วางตรงนี้ไปนะฮะ โอเค ขึ้นมาก่อน ไม่ได้ดิต้องงี้ ก็ เฮ้ยเดี๋ยว โอเคนะฮะ ก็วาง ตรงนี้ เหมือนเดิมฮะ ก็ เดี๋ยว นี่ โอเคได้แล้วนะฮะ นี่ลองมาทดสอบดู ไม่ดี ผมคิดว่าต้องมีเลสโตน2อันนะ ลืม ขออภัยฮะ ฟึบ โอเค พร้อมกัน ต่อไป เดี๋ยว โอเค อะไรวะ เฮ้ย บล็อกหาย อ่ะ ทีนี้ลองดู นะครับ เอา โอเค ได้แล้ว เยี่ยม ทีนี้ให้คุณบังซะนะฮะ ผมขอปรับตรงนี้เป็นดินแล้วกัน โอเค ทีนี้ให้คุณบังวงจรของคุณซะ เฮ้ย เย่ อ๋อ โอเค สมมุติว่าคุณบังเสร็จแล้วนะฮะ อ่ะ เอา โอเค สมมุติว่าคุณบังเสร็จแล้วนะฮะ อ่ะ เกมโหมดเลย คุณเดินมาอย่างสบายใจ เอ้ย มีควายตัวหนึ่งเดินมาอย่างสบายใจ สบายใจนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เฮ้ย นี่บ้านใครอ่ะ Press button กดปุ่ม เอากดดิ เชี่ย เอาไม่ใช่ ไม่ใช่ ลืมอย่างหนึ่งอะ ให้คุณเอาลาวานะฮะ วางตรงนี้เลยครับ ผมลืมอะ เฮ้ย เหี้ย ชิบหายแล้ว พังหมดแล้ว งั้นเอาสูงๆไว้กัน <laughs> ไม่ได้ เดี๋ยวแม่งไหม้ เอ้ย อุ้ย ชิปแล้ว โอเค โอเคนะ สมมติว่ามีควายตัวหนึ่งเดินเข้ามา เฮ้ย เฮ้ย บ้านใครอ่ะ Press button กดปุ่ม กด เอ้ย เฟล เดี๋ยวผมจะเอาจริงๆแหละ โอเคนะ มาเริ่มกันเลย สมมติว่าผมเป็นควายตัวนึงกัน เดินมา ปึ๊บ เอ้ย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 โอ้โห ตายตายตาย อันนี้นะ โอเคนะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะ บายครับ